พอเช้ารุ่งขึ้นนะครับ เราตื่นกันประมาณหกโมงเช้าครับ แล้วเราก็ได้เดินออกไป สำรวจนะครับ บริเวณ โฮมสเตย์นะครับ สิ่งแรกที่ได้ยินคือเสียงของแม่น้ำครับ เสียงของลำธารที่ ไหลลงมาจากน้ำตกนี่เองนะครับ มัน พูดได้ว่า มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แห่งนี้นะครับ แล้วเราก็ได้เดินไปดูวิถีชีวิตต่างๆของคนที่นี่ บางบ้านนะฮะก็ปลูกชาครับ บางบ้านก็ทำโฮมสเตย์เขาอยู่กันแบบเรียบง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่มี ความวุ่นวายเกิดขึ้นเลย หน่อไม้ดอง เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปให้คนข้างบ้าน
เอาไปให้คนข้างบ้าน อันนี้ปลูกเองอะครับ
มันออกในป่า
เราในป่าไปเก็บมาในป่าแล้วเราก็มาดองเองอะครับ
ค่ะ มาดองเอง
ไปให้คนข้างบ้าน
ค่ะ
นี่ครับก็ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ของคนในหมู่บ้านนี้ที่เวลาเขามีวัตถุดิบอะไรที่ไปหามาในป่าเนี่ยเขาก็จะมาทำเป็นอาหารแล้วก็มาแบ่งปันกันตามบ้านนะครับ ซึ่ง ชั่วโมงนี้เราจะเห็นได้ง่าย ๆ เลย แต่เวลาเรากลับไปในสังคมเมืองจะไม่ค่อยเห็นสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ลักษณะของการสร้างบ้านนะฮะของคนบ้านแม่กำปองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเนินเขาที่มีความลาดชันสลับกันไปนะครับ แต่ละบ้านเนี่ยก็จะปลูกบ้านตาม พื้นที่ที่ตัวเองอยู่ ส่วนบ้านที่มี อยู่ที่เนินสูงหน่อยก็จะมีการลาดชันทางขึ้นที่ค่อนข้างที่ชันมากๆ ผมเดินขึ้นไปตอนแรกก็ค่อนข้างที่จะตกใจว่าเอ๊ะเขาจะ เดินยังไง เขาจะขับรถขึ้นไปยังไง พอลองถามแล้วนะครับมันเป็นความเคยชินของพวกเขาเองที่จะต้องอยู่กับสภาพอากาศหรือภูมิประเทศที่เขาเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เกิดนะฮะก็ถือว่าจะได้เห็นบ้านในลักษณะการสร้างที่แตกต่างออกกันไปนะฮะก็จะไม่เหมือนแบบบ้านที่เป็นหลังๆติดๆกันนะครับ แต่ละบ้านก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกัน บางบ้านก็อาจจะทำมินิมาร์ทบ้างฮะบางบ้านก็จะอาจจะทำเป็น ร้านกาแฟเป็นโฮมสเตย์นะครับแล้วก็แต่ละบ้านเนี่ยผมจะเห็นนะฮะ ป้ายจะมีคำติดว่าเป็นบ้านตัวอย่างด้วยก็ถือว่าแต่ละบ้านเขายังคงในเรื่องของเอกลักษณ์วัฒนธรรม นะฮะความเป็นพื้นเมืองความเป็นล้านนา ของคนเชียงใหม่อยู่ด้วยในเรื่องของการยกพื้นบ้านสูงนะครับบางบ้านเนี่ยก็จะมีใต้ถุนเพื่อจะระบายอากาศตามเรียกว่า วิถีชีวิตของคนล้านนาที่อยากจะให้อากาศเนี่ยถ่ายเทบ้านได้สะดวกนี่เองนะครับก็ถือว่าเป็นบ้านที่น่าสนใจแล้วก็ใครที่มาพักที่นี่ก็จะได้พักในแต่ละโฮมสเตย์ที่ทางพ่อหลวงเขาจัดให้ก็แตกต่างออกไปครับมาแต่ละครั้งคุณจะได้พักบ้านเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยครับ คือ กำลังขาต้องดีจริงนะในการเดินขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ เดินขึ้นลำบากเหมือนกันนะครับ
มาพักหลายวันแล้วหรอ
อ๋อเพิ่งมาได้คืนหนึ่งแล้วครับ คืนหนึ่งกำลังเดินดูหมู่บ้านครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันครับเนี่ย
ทำอ่างอ่างฝา
อ่างปลา ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ดูปลาครับ
นี่ มาดูปลามาดูปลา อันนี้เลี้ยงปลาอะไรไว้ครับ
ปลาทับทิมครับ
ปลาทับทิม อันนี้เลี้ยงไว้ทานเองหรือไว้ขายครับ
เลี้ยงไว้ดู
เลี้ยงไว้ดู ผิดประเด็นเลยผิดประเด็นหมดเลย อ๋อเป็นชอบชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้ว
ขายเรียกมาดู
เลี้ยงไว้ดู อ๋อ
นั่นดอกกำลังออกนั่น
เยอะเลยครับอ๋อนึกว่าเลี้ยงไว้ขายเลี้ยงไว้ทานอะไรเงี้ยเลี้ยงไว้ดู หลายตัวเลี้ยงเลี้ยงมานานเลยครับเนี่ย
โดนหลายปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้ว ตู้ปลาธรรมชาตินะฮะแบบชนบทตอนแรกก็คิดว่าเลี้ยงไว้ทานหรือเลี้ยงไว้ขายเพราะว่า มันน่าจะเป็นธุรกิจของเขาได้แต่เลี้ยงไว้ดูครับ สุดยอด คือสังเกตได้นะครับว่าบ้านแต่ละบ้านต้องมี มอไซค์อย่างละหนึ่งคันเพราะว่าการที่จะออกไปไหนมาไหนเนี่ยเส้นทางค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ คดเคี้ยวนะฮะ อาจจะไปช่วงหมู่บ้านแม่กำปองช่วงต้นไปช่วงกลางช่วงท้ายอะไรเงี้ยก็ต้อง ใช้ระยะเวลาแล้วก็ในเรื่องของเส้นทางที่มันคดเคี้ยวแล้วก็สูงชันเวลาเดินก็อาจจะลำบากครับ ก็ต้องใช้ในเรื่องของรถจักรยานยนต์ เฮ้ย ฮัลโหล โอเคนะมันคงเป็นมิตรนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้างในทำอะไรครับเป็นโรง
เนี่ย
ครับ
ทำนะนึ่งนึ่งเมี่ยง
นึ่งเมี่ยง เข้าไปดูได้ไหมครับหรือเข้าไปดูไปดูไปดูเมี่ยงว้าวคนที่นี่เขาปลูกเมี่ยงครับแต่ผมอยากรู้วิธีการทำโอ้เห็นแล้วครับ อันนี้คือคือมัดไว้แล้วขอดูหนะครับ
มีสดอันนี้มัดแล้วนึ่งแล้ว
อืม นึ่งแล้วก็ไปขายคือเขาเขาใช้อย่างนี้เลยวะครับ
ครับ เนี่ยนึ่งแล้วทำทำทำเป็นมัดอย่างนี้
ครับ
แล้วหมักไว้
หมักไว้นานขนาดไหนครับ
นานประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
โหหนึ่งเดือนเลย
ครับ
แล้วกว่าจะได้ออกขาย
เอาไปได้เอา
ขายได้ประมาณเนี่ย อันหนึ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาขายเป็นกิโล
บาทมัดหนึ่ง
มัดหนึ่ง
มัดมัดหนึ่งสิบบาท
มัดหนึ่งสิบบาทอันนี้เป็น
คนก็ทำเมี่ยงหวานบางคนก็ไม่ทำกินอย่างนี้
ครับ อันนี้ปลูกเองเลย
เขาปลูกเอง
นี่ครับอีกหนึ่งอาชีพหลักครับของคนที่นี่นะครับนอกจากจะปลูกกาแฟทำโฮมสเตย์แล้วครับในการทำเมี่ยงเนี่ยนะครับก็คืออีกหนึ่งอาชีพของเขานะครับก็ถือว่านำเป็นวัตถุดิบที่ทำได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชานะครับเป็นเมี่ยงหวานนะครับหรือจะทำอะไรต่างๆที่ที่เป็นผลผลิตมาจากเมี่ยงเนี่ยก็สามารถทำได้ใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับในการปลูกแล้วก็ในการหมัก แต่ก็รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนนะครับในเรื่องของรสชาติหรือวัตถุดิบที่ได้คุณภาพเป็นฝีมือจากคนบ้านแม่กำปองครับ